ก็ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะครับ ก็คือ Tempo ครับผม Tempo คืออะไร Tempo ก็คือนี่ครับเป็นส่วนตรงนี้อ่าระหว่างขาแว่นแล้วก็ตรงจอยข้อต่อตรงเฟรมแว่นนะครับผม
คือผมทำเป็นหิ้งพระที่ นำเศษเหล็กจากโรงงานมาใช้นะครับ
วันนี้เราอาจจะบอกให้เราเราเราใช้ TikTok แล้วมีช่องทางอื่นที่เรา test ด้วยไหม test ใน Facebook test ใน ไอ จี ถูกปะนะครับเรา test ได้ ทุกช่องทางแล้วมาดูว่าเฮ้ยช่องทางไหนที่น่าจะตอบโจทย์เรามากที่สุด อ่ะมานะครับกระบวนการครับในการที่จะ ออกแบบนะครับ Design Thinking นะครับอันนี้เป็นผมใช้คำว่าเป็นเป็นเป็น pattern สากลแล้วกันเนาะนะครับ pattern สากลในการที่จะออกแบบเผื่อเราต้องไปใช้หลักการนะครับในการที่จะออกแบบไปพูดถึงเรื่องอื่นๆนะครับ มีห้า step มีห้าขั้นตอน นะครับมีห้าขั้นตอนในการที่จะออกแบบสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับขั้นตอนแรกครับคือทำความเข้าใจ ผู้ใช้ ทำความเข้าใจ ลูกค้า ให้ชัดเจน เอาไว้ลึกลงไปครับถ้าภาษาการตลาดมันมีคำศัพท์คำหนึ่งเนาะเขาใช้คำว่า persona หรือ ตัวอย่างลูกค้าที่เราสนใจ อายุประมาณไหนเขามีปัญหาเรื่องอะไรเขามีความกังวลเรื่องอะไรเขาจับจ่ายแบบไหนยังไงว่ากันไปครับ ต้องทำความเข้าใจเขาก่อนครับเมื่อเราทำความเข้าใจแล้วครับหลังจากนั้นครับเราเอาประเด็นที่เราสนใจครับมา list ถึงปัญหาที่ลูกค้ามีครับ ลูกค้าคนหนึ่งครับเขามีปัญหาเยอะมาก ถูกไหมมันถึงมีสินค้าและบริการหลายอย่าง เรา support ทุกอย่างได้ไหมครับ ไม่ได้ แต่เราจะ support เรื่องอะไรเราจะแก้ปัญหาเรื่องอะไร เราจะทำ product อะไรไปตอบโจทย์ความต้องการหรือปัญหาเรื่องนั้น นะนะครับมา define ปัญหาก่อนระบุปัญหาที่เราอยากจะแก้ <coughs> เมื่อเราระบุปัญหาที่อยากจะแก้แล้วครับดังนั้นครับเรามาทำกระบวนการในการที่จะต้องระดมความคิดครับ การ brainstorm คือการ คิดที่แตกต่างและหาจุดลงตัวที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดและได้รับการยอมรับที่สุดในกลุ่มของเราที่เรา brainstorm กัน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำธุรกิจอย่าเออออะไรง่ายๆเออได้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 พอท้ายที่สุดแล้วมันจะขายไม่ได้มันจะมีปัญหานะครับช่วยกันระดมความคิดครับ ว่าปัญหาเนี้ย ควรแก้ยังไง ควรทำยังไง พัฒนาแบบไหนหน้าตาควรจะเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อเราได้ไอเดียระดมความคิดมาแล้วครับ หลังนั้นครับออกแบบเริ่มทำ prototype ทำสิ่งเล็กๆดูก่อนครับ ไอ้ที่เราบางทีเราเราเรารู้สึกว่าเรา fail อะครับ เพราะเราอาจจะตั้งเป้าหมายไว้ที่ร้อยผมยกตัวอย่างนะ บางทีเรารู้สึกเรา fail อะไรบางสิ่งบางอย่าง เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ร้อย แต่เรายังไปไม่ถึง แต่พอยสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่าวันนี้คุณมีเป้าหมาย ขึ้นมาชั้นสอง เวลาคุณเดิน คุณยังเดินทีละก้าวเลย แต่พอเราเรียกร้องความสำเร็จหรืออยากจะหาความสำเร็จ เราอยากจะปาถึงชั้นสองแบบในพริบตาเลย มันเป็นไปได้ไหมฮะ มันต้องเดินทีละก้าวและก้าวนั้นก็คือก้าวที่เราก้าวไหวในจุดเล็กๆทำ prototype มันออกมาครับ แล้วก็ test ครับ เมื่อเช้าพี่จอยแชร์ไว้ดีมาก test เนาะให้เพื่อนลองชิมลองชิมลองชิม นั่นคือกระบวนการที่เราต้อง test นะครับ สิ่งที่ผมอยากเห็นในเวิร์กช็อปก็คือว่าเรา list มาครับว่าเราจะมีวิธีการ test ยังไง ทดลองยังไง โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราจะมีเวิร์กช็อปกันนะครับอ่ะนี่คือ process ที่ต้องทำนะฮะหนึ่งก็คือทำความเข้าใจลูกค้านะครับ หลังนั้นครับมากำหนดปัญหาหรือสิ่งที่เราจะแก้นะครับ เมื่อกำหนดปัญหาแล้วเรามา brainstorm ครับว่าปัญหานี้แก้ยังไงทำยังไง รู้แล้วว่าแก้ยังไงทำยังไงงั้นครับ ลองทำ prototype ออกมาดูนะครับสเก็ตออกมาดูแล้วก็ทำการ test นะครับ